สนับสนุนโดย พบกับบุรีธารารีสอร์ทแอนด์สปากรุงเทพได้แล้ววันนี้ The City Resort รีสอร์ทธรรมชาติที่ตั้งอยู่ใจกลางมหานครกรุงเทพ ในบรรยากาศบ้านสวนแสนสุขสไตล์เรโทรกลางกรุง เข้าสู่ช่วง Social News ค่ะ สรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นะคะ
ครับ
เราจะไปดูข่าวแรกกันค่ะพี่หนุ่ย
อืม ครับข่าวแรกมีอะไรเอ่ยอืม
การกุศลค่ะ ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก
อืม อ๋ออันนี้จัดที่ไหนครับ
ที่ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่จัดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม
เดิมเขาจะเอาผลผลิตของพวกที่ประสบอุทกภัยอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านที่เดือดร้อนเกษตรกรที่เดือดร้อน
อ๋อดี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 อ๋อ
แต่ว่ามีฝีมือทางด้านทำศิลปะหัตถกรรมอะไรเอามาขาย
อืมเราก็หาตลาดให้กับเขา
ใช่ค่ะ
นะ เขาก็จะได้ผ่อนคลาย
โอ้ปีนี้เขาทำกระโปรงกระเป๋าอะไรรูปทรงสวยงามนะคะคล้ายๆ Hermes ก็มีนะ
อืม เออน่าไปดูนะ อ่า
<laughs> เป็นแต่เป็นสาร
อ่า
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีผลิตผลใหม่ๆ อย่างเช่นข้าวชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า
อืม
Happy Life
อืมเป็นยังไงฮะ
กินแล้วมีความสุขมั้ง
อ๋อ
ต้องไปดูบรรยากาศในงานกันค่ะ
ครับ
งานเพื่อนพึ่งพาเกษตรแฟร์ 2554 ถูกจัดขึ้นบริเวณหอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เป็นครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่ และได้ปิดฉากลงแล้วเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ก็เพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก และผลงานการประยุกต์ใช้จากผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ ตลอดจนการนำผลผลิตของเกษตรกรที่เคยประสบกับอุทกภัย และได้รับความช่วยเหลือจนสามารถประกอบอาชีพมาจำหน่ายได้อีกด้วย ภายในงานมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิ และผลงานวิชาการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาจัดแสดง อาทิ เครื่องผลิตน้ำสะอาดแบบเคลื่อนที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เครื่องเพาะถั่วงอก ผลงานวิจัยข้าวพันธุ์ใหม่ และสินค้าส่วนพระองค์
ในงานนี้มูลนิธิได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่จะจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งตลอดไปนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าข้าวเพื่อนพึ่งพา หรือว่าข้าว Happy Life นะครับเป็นข้าวเพื่อสุขภาพ ซึ่งจะทำให้เป็นข้าวนี้นะครับเป็นข้าวอินทรีย์ แล้วก็มีธาตุเหล็กสูง มีน้ำตาลต่ำมีธาตุโฟเลตสูง แล้วนอกจากนั้นยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ดังนั้นข้าวนี้จึงมีประโยชน์สำหรับผู้ที่บริโภคที่เป็นโรคโลหิตจางนะครับอันการจากการขาดธาตุเหล็ก มี ประโยชน์สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานหรือมีความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานเพราะว่ามีน้ำตาลต่ำ
หากใครมางานนี้ไม่ทันนะคะ งานประจำปีของงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี ซึ่งจะจัดทุกปีในเดือนธันวา แต่ในปีนี้เนื่องจากเป็นปีที่เฉลิมพระชน 84 พรรษานะคะ งานเพื่อนพึ่งพาจึงเลื่อนขึ้นมาจัดในเดือนพฤศจิกาค่ะ ตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกาถึง 26 พฤศจิกาที่วังสวนกุหลาบเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะมีจิตศรัทธาที่จะช่วยซื้ออุดหนุนสนใจของในโครงการต่างๆ ของมูลนิธิอาสาพึ่งพายามยากก็สามารถ ช่วยสนับสนุนได้นะคะ และที่สำคัญท่านที่ดูรายการนี้นะคะ สนใจอยากจะบริจาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาทหนึ่ง5 บาท 10 บาท 100 บาท หรือเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธานะคะมูลนิธิอาสาพึ่งพายามยากน้อมรับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ทุกท่านสามารถช่วยผู้ประสบภัยได้นะคะ โดยผ่านมูลนิธิอาสาพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่พิเศษของการจัดงานของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพานะครับก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มีส่วนเข้าไปร่วมกับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาจัดงานมาตลอดแต่ปีนี้เป็นปีแรกที่มาจัดในบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็คาดว่าจะจัดในช่วงนี้ตลอดไปนะครับสรุปว่ามูลนิธิเพื่อนพึ่งพาก็จะจัด2ครั้งมีมาจัดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครั้งหนึ่งแล้วก็ยังจัดที่บริเวณสวนอัมพรอีกครั้งหนึ่งการจัดงานของเราก็คล้ายๆกับที่จัดที่สวนอัมพรก็คือแบ่งออกเป็นโซนๆเป็นโซนผลิตผลทางการเกษตรโซนประกวดต้นไม้ผลิตผลทางอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรแล้วก็มีเป็นโซนอาหารมีโซนผลงานวิจัยของคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่ง เราจัดเลือกมาเฉพาะ ส่วนที่เป็น ผลงานวิจัยของท่านอาจารย์ที่จะเป็นนวัตกรรมนำไปช่วยผู้ที่ประสบภัยเช่นยกตัวอย่างมีเครื่องกรองน้ำนะครับมีเครื่องเพาะถั่วงอกเครื่องกรองน้ำนี่ก็สำหรับ ทั้งอุปโภคทั้งบริโภคในเครื่องเดียวกัน
และอีกข่าวหนึ่งค่ะ
ครับ
เป็นข่าวของโรงแรมที่พี่หนุ่ยชอบไปมากที่สุด
จะไปไหน โรงแรมอะไรล่ะ
<laughs> ตอบมาได้เลย
<laughs> ฟอร์จูน
ใช่ค่ะ
<laughs> หัวถนนรัชดาเนี่ยนะ
แหล่งศูนย์รวมนักลงทุนเหรอคะ
เออ เออ กาแฟที่นั่นหอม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 กรุ่น
อ๋อไปมาสะดวก
เออ ไปมาสะดวก <laughs> ก็เลยเป็นแหล่งรวมของนักลงทุนที่นั่นกัน
ค่ะ ค่ะแล้วนอกจากนั้นยังมีสินค้าไอทีอยู่ข้างๆอีกนะเป็น
ใช
IT Mall
่ อ่าฮะ
โรงแรม Grand Mercure Fortune ก็จัดเทศกาลอาหาร
อืม อืมอาหารอิตาลีอืม
อิตาเลียน เอาเชฟมาจากเมืองฟลอเรนซ์เลย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารอิตาเลียนเป็นอาหารที่เป็นที่นิยมคนชอบรับประทานมากรองจากอาหารญี่ปุ่นเลยนะคะ
อืม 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 ครับนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูกันว่ามีเมนูไหนที่น่าสนใจค่ะ
ครับ
สร้างความคึกคักให้กับเหล่าเซเลบริตี้ผู้ที่ชื่นชอบอาหารอิตาเลียนอีกครั้งสำหรับโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวฟอร์จูนกรุงเทพที่ห้องอาหารนานาชาติวันรัชดาซึ่งตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ห้องอาหารแห่งนี้ถูกเนรมิตให้กลายเป็นแหล่งรวมอาหารอิตาเลียนชั้นเลิศจากเชฟฝีมือดีอย่างเชฟอังฟองโซเชฟชาวอิตาเลียนแห่งเมืองฟลอเรนซ์เมืองที่มีศิลปะที่สวยงามอันเลื่องชื่อโดยเชฟอังฟองโซ ได้โชว์ฝีมือการปรุงอาหารให้เห็นกันแบบสดๆ กับรสชาติต้นตำรับของอาหารอิตาเลียนแท้ๆ อาทิ ลาซานญ่า พาสต้าในแบบดั้งเดิม ไส้กรอกอิตาเลียนย่างหอมกรุ่น ในราคาเพียงท่านละ 499 บาท สำหรับผู้ที่พลาดโอกาสดีๆ ในการลิ้มชิมรสอาหารกับเทศกาลอาหารอิตาเลียนในครั้งนี้ ก็คงต้องติดตามข่าวสารจากทางโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวฟอร์จูนกันให้ดีๆนะคะ เพราะครั้งหน้า โรงแรมแห่งนี้จะต้องมีเทศกาลพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนเลยค่ะ
Oh, my food is very light and tasty with cheese and some mozzarella cheese. This is my specialty crouston mix with the spinach, prawns, tomato, mushroom. It's very nice, colorful. Oh, everything take about 3-4 hours.
3 hour finish September 10.
Yeah, 3-4. Yes.
Yes, everyone can see you.
Yes, finish September 10.
Yes.
September 10 is Tuesday, huh?
ธรรมดาชอบอาหารอิตาเลียนมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าอาหารอิตาเลียนเนี่ยมันจะมีdressing หลายอย่าง แล้วก็จะมีอาหารที่อบด้วย แล้วก็ย่างอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าก็จะทำได้อร่อย แล้วก็มีซอสที่อร่อยด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วอย่างที่มาดูวันนี้มันก็จะมีปลาแซลมอนเนี่ยที่รู้สึกว่าปลาแซลมอนเป็นปลาที่มีประโยชน์ เพราะว่ามันจะมีโอเมก้า 3 เยอะ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะ
Hi there, I'm Paul from Accor. Tonight's Italian feast. Wow, what a question. What's my favourite dish? Well, I think the tomato soup. I haven't had homemade tomato soup like this since Mum made it back, I don't know, 30 or 40 years ago. Someone that's actually gone to the trouble to squash those tomatoes together, hand chop the garlic, put the onions in, mix it all together, prepare it for us. This is absolutely fantastic. Have a look in here. You can actually see the tomatoes in there, just like Mum used to make. Have a look at that, nice and close up. Absolutely beautiful. Fresh herbs, oregano, put together, no cream in there, all natural dealing.
อีกหนึ่งโรงแรมนะคะพี่หนุ่ยที่ชอบทำการกุศลมากเป็นชีวิตจิตใจอมรีวอเตอร์เกตประตูน้ำ
ครับ อืมโรงแรมอะไร อ๋อครับผมก็จะมีงานอะไร
มีวิ่งเที่ยงคืนการกุศลแล้วก็แอโรบิกมาราธอนการกุศล
งาน โอ้โห โอ้โหทั้งวันทั้งคืนนะแอโรบิกเนี่ย
แอโรบิกก็มาราธอน
มาราธอนนะ
ส่วนวิ่งเที่ยงคืนนั้นจะวิ่งตอนหลังเที่ยงคืนเขาก็ปิดถนนที่ตรง
อื มอืม
เขาเรียกอะไรนะคะห
อืม
น้าโรงแรมแบบประตูน้ำอะค่ะ
หน้าโรงแรม อืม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 
แล้วก็วิ่งกันไปยาวเลยทุกปีก็จะมีพันธมิตรสำคัญมาร่วมเป็นสปอนเซอร์อย่าง BMW อะไรอย่างเงี้ย้
อืม ก็ โอ ครับสปอนเซอร์ใหญ่
ปีนี้ก็เช่นเคยปีที่
อืม
14 แล้วก็ปีที่
อืม
15 ของทั้งสองงาน
อืม อืม
ไปชมกัน
อันนี้งานใหญ่นะงานใหญ่อืม
งานใหญ่ค่ะค่ะ
โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตร่วมกับ BMW แห่งประเทศไทย เตรียมจัด 2 กิจกรรมใหญ่ด้านการกีฬา เพื่อการกุศลและชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นั่นก็คือ งานวิ่งเที่ยงคืนการกุศลครั้งที่ 14 และแอโรบิกมาราธอนต้านภัยเอดส์ครั้งที่ 15 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม และ 18 กันยายนนี้ โดยคุณปราณีสัตยประกอบ รองผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม 2 กิจกรรมใหญ่ เพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา และนำรายได้สมทบทุนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติจังหวัดลำพูน ซึ่งได้โปรดเกล้าพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อช่วยเหลือทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้า ซึ่งบิดามารดาเสียชีวิตจากการติดเชื้อ HIV และอีกส่วนหนึ่งสมทบทุนบ้านเกอดาจังหวัดลพบุรี เพื่อช่วยเหลือและอุปถัมภ์เด็กกำพร้าที่ติดเชื้อ HIV จากมารดา
วันนี้เป็นวันที่เราเปิดงานแถลงข่าววิ่งเที่ยงคืนการกุศลนะคะ ครั้งที่ 14 แล้วก็เป็นการ วิ่งเต้นแอโรบิกมาราธอนครั้งที่ 15 ค่ะ โดยที่รายได้นะคะก็จะให้องค์กรการกุศลก็จะมีบ้านเกอด้าโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ และก็บัตร For Better Life ค่ะ ซึ่งบัตรเนี่ยก็จะมีราคา 300 และก็ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งก็มีขายที่โรงแรมที่ล็อบบี้นะคะ แล้วก็พูดถึงว่าในการวิ่งครั้งนี้เนี่ยมีความปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะเรามีทางตำรวจนครบาลมาให้ความดูแลนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้ร่วมงานครั้งนี้ค่ะ โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
So it's our pleasure to be here today as a sponsor of the 14th Amari Watergate and BMW Thailand Midnight Run. It's a pleasure to see so many friends and sport active people participating in this event. We had last year 5,000 participants and we try to repeat this year. Again, it's not only for the healthy sport man itself. Actually, we try to support with this event the HIV infected society.
งานนี้ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ และปีนี้ก็จัดต่อเนื่องกันเป็น ปีที่ 14 แล้ว เป็นครั้งที่ 14 แล้วนะครับ ในส่วนของทางโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเรามีความพร้อมในเรื่องของ การ ทีมงานแล้วก็ในเรื่องของพยาบาลแล้วก็รถ ambulance อีกทั้งเรายังมี motorlance ที่จะคอยตามนักวิ่งทุกๆท่านไปตลอดการแข่งขัน เพื่อให้แน่ใจว่าการแข่งขันท่านที่เข้ามาร่วมการแข่งขันนี้จะมีความปลอดภัย และก็ช่วยอำนวยความสะดวกในตลอด การแข่งขันนี้เลยนะครับ
สำหรับปีนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมแข่งขันวิ่งเที่ยงคืนการกุศล และเต้นแอโรบิกไม่น้อยกว่า 5,000 และ 1,000 คน ซึ่งรายได้จากการจัดงานในครั้งนี้จะบริจาคให้แก่องค์กรการกุศล เป็นเงินจำนวน 2.6 ล้านบาท ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ยังได้อิ่มบุญกันด้วยค่ะ
ไปไหนต่อ
ตบท้ายกันด้วยความสวยงาม
อืมชอบเลย
สุภาพสตรีทุกวัยทุกรุ่นค่ะ
น้องจอยชอบเลยนะ เออ
วันนี้จะเป็นเรื่องของคุณสายสมวงศาสุลักษณ์เราจะเห็นเธอในงานสังคมเป็นประธานตัดริบบิ้นอะไรพวกนี้เพราะว่าเป็นประธานของทางมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นะคะ
อ่า ครับอืม อืม อืมอืม
ล่าสุดเธอก็ไปดูแลความงามกับคุณหมอ
อืม อืม
ที่ Apex Profound Beauty
อืม
ต้องไปดูว่าปัญหาทางด้านความงามที่ไปขอคำปรึกษาเป็นอะไรบ้างค่ะ
คืออะไรนะอ่ะไปแอบดูกัน
ไว้ชมกันค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายสมวงศาสุรักษ์ค่ะ ปัจจุบันก็เป็นประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์แล้วก็เป็นกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยค่ะ ดิฉัน ทำงานนะคะก็ส่วนใหญ่มักจะต้องลงพื้นที่ ออกแดดนะคะแล้วก็บางทีก็การออกลงพื้นที่เยี่ยมน้ำท่วมผู้ประสบอุทกภัยนะคะจากเพื่อนพึ่งพาของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนั้นหลายครั้งที่ได้ตามเสด็จหรือการลงพื้นที่เยี่ยมราษฎรที่ประสบภัยเนี่ยอากาศจะร้อนมากนะคะแล้วก็แดดจะแรงก็เลยทำให้มีปัญหาที่ผิวหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระนะคะเป็นกระดำๆกระสีน้ำตาลเนี่ยแล้วก็เพิ่มขึ้นจุดนั้นจุดนี้อยู่เรื่อยๆค่ะก็เลยครั้งนี้ก็เลยคิดว่าเรามาปรึกษาคุณหมอที่ Apex ดูนะคะว่าจะมีวิธีบำรุงผิวหน้าหรือมีวิธีป้องกันยังไง
สำหรับเรื่องของ Trifusion เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จริงๆ แล้วสมัยก่อนเนี่ยเราจะเริ่มผลักวิตามินจากการใช้ไอออนโต การใช้อัลตราซาวด์เทคโนโลยีอัปเดตสุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ Trifusion ที่จะผลักลงไปได้ลึกมากกว่าปกตินะคะแล้วก็สามารถจะใส่สารอาหารได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นพอหลังจากเราใช้พลังงานน้ำที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยส่งอนูน้ำที่เป็นอนูนาโนเนี่ยลงไปในผิวเพิ่มความชุ่มชื้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้พวกวิตามิน DNA หรือสารหลายชนิดเนี่ยส่งเข้าไปในผิว เพียงเท่านั้นเองเนี่ยร่างกายเราเนี่ยเราก็จะมีอาหารเพียงพอนะคะที่จะช่วยซ่อมแซมเพราะจริงๆร่างกายเราผิวเราเนี่ยเราจะซ่อมแซมทุกๆวันนะคะประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะปรับทีหนึ่งตั้งแต่ชั้นล่างถึงชั้นบนสุดเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งทั้งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยทำให้เราสร้างคอลลาเจนได้เพิ่มขึ้นเราปรับเซลล์ผิวได้ดีขึ้นความสดใสของผิวเนี่ยก็จะคงอยู่ได้ยาวนานขึ้นแล้วเรามีการกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดเพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวเราเนี่ยคงความกระชับและคงความยืดหยุ่นเนี่ยได้นานขึ้นอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีกลุ่มที่สำหรับท่านที่ว่าสบายๆหมอไม่เอาเจ็บไม่เอาอะไรต้องการ maintain เฉยๆ
ค่ะหลังจากที่ได้รับการดูแลนะคะบำรุงผิวหน้าด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะเจ้าหน้าที่แล้วก็ได้ดูแลทำให้ปรับสภาพผิวหน้าวันนี้นะคะทำให้รู้สึกว่าการใช้มอยเจอไรเซอร์กับผิวหน้าเรานั้นทำให้แบบสบายหน้าขึ้นนะคะแล้วรู้สึกว่าใบหน้ารู้สึกกระชับขึ้นผิวสบายขึ้นนะคะต้องขอขอบคุณทาง Apex มากเลยค่ะที่วันนี้ทำให้ดิฉันรู้สึกว่ามีหน้าที่สดใสขึ้นค่ะ
เอาละค่ะก็ได้ทราบเคล็ดลับความสวยความงามของคุณเมาส์สายสมวงศาสุลักษณ์กันไปแล้วว่าทำไมเวลาไปไหนตากแดดตากลมแล้วยังหน้าผ่องอยู่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม โอ้ก็ได้งามงามตลอดนะอืมงามทั้งวัน
ค่ะ ค่ะแล้วก่อนจากกันในวันนี้นะคะก็จะมีบัตรรับประทานอาหารจากห้องอาหารบ้านรับรองค่ะตรงพัฒนาการอยู่ตรง Paradise Park เลยนะคะด้านหลัง
เออ อืม อืมหาไม่ยากนะฮะดูแผนที่ข้างหลังได้
หาไม่ยากค่ะ อาหารอร่อยมากไทยจีนฝรั่งมีหมดนะคะมูลค่า
อืม อืม อืมมีหมดเลย
1,000 บาทแจกให้กับคุณผู้ชมที่ส่ง SMS เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการนะคะพิมพ์คำว่าเจาะข่าวเล่าความส่งมาที่ 0816336677 ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะทางอาจารย์ศิปกรณ์ขาวสะอาดและดิฉันอวัสดาปกมนตรีนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า 14 นาฬิกาโดยประมาณ TNN 24 สวัสดีค่ะ
ครับ